หูยใครอะเปาสวยสะพรึงยังกับดาราเลย
น่าจะเป็นไฮโซเมืองกรุงหรือเปล่าป้าดูการแต่งตัวดิไม่เหมือนพวกเราเลยเนี่ย ว้ายป้าจริตจักร้านการดงการเดินลูกคุณหนูมากเลยนะป้าเนาะ
ใช่สวยจริงๆ
ป้านั่นไงคุณหนูเมื่อวันก่อนที่เราเจออะวันนี้มากินร้านเราด้วย ป้าว่าหนูพอจะสู้เขาได้บ้างไหม
กล้าเทียบนะแก
เอา
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้ะ เออนี่หนูเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ พอดีหนูเบื่อใช้ชีวิตที่กรุงเทพได้ลองมาใช้ชีวิต slow life ที่ต่างจังหวัดดู
โหยหนูที่นี่มันกันดารจะตายคนกรุงอย่างหนูจะอยู่ได้เหรอ
อยู่ได้แน่นอนค่ะป้า หนูล่ะชอบชีวิตติดดินแบบนี้เหลือเกิน ตอนที่อยู่กรุงเทพนะคะวุ่นวายมากเลยค่ะ ชอบที่นี่มากกว่าอีก อะไรที่เรียบๆง่ายๆแบบเนี้ยสบายกว่าตั้งเยอะ แถมคนที่นี่นะคะ nice อีกต่างหาก
โห คุณพี่นี่ติดดินแถมยังเป็นกันเองมากเลยนะคะตอนแรกที่หนูเจอนะหนูคิดว่าจะเป็นเหมือนมาดามฝรั่งท้ายซอยบ้านนั้นนะชอบมองเหยียดพวกเรา
ดีแล้วจ้าที่เป็นแบบนี้
อุ๊ย ลืมบอกชื่อไปเลยค่ะ ชื่อปีโป้นะคะ ฝากเนื้อฝากท้องด้วย
ได้เลยจ้า
วันนี้ใส่ชุดไหนดีนะ แล้วชุดไหนจะเหมาะกับกระเป๋าใบไหนดีเนี่ย ชุดนี้ดีกว่า เลิศ แล้วก็ไปนั่งร้านกาแฟให้คนอิจฉาเล่นดีกว่า Perfect life โอ้ วันนี้ so sunshine อ่ะ ต้องใส่ sunglasses
เฮ้ย ป้าใครมาหาป้าหรือเปล่านะดูน่ากลัวมากเลย
ไหน
นู้นขวามือ
โอ้แก๊งค้ามนุษย์ที่เป็นข่าวหรือเปล่าเนี่ย
นี่ป้าคนแถวนี้ป้าผมถามอะไรหน่อยดิ
เออ ใช่ใช่จ้า
พอดีผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะป้ารู้จักปะที่ชื่อ
ชื่อเปาเหรอคนนี้เลยเอาไปเลย
เฮ้ยป้า
ไม่ใช่เว้ยชื่อปีใหม่ รู้จักกันปะ
ไม่มีนะคะคนแถวนี้ไม่มีใครชื่อปีใหม่
พวกแกสองคนแน่ใจนะ
โอ้ยน่ากลัวชะมัดมาเฟียที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิป้า หนูคิดว่าหนูจะตายแล้วเนี่ย
คนกรุงอยากมาอยู่ต่างจังหวัด ส่วนในคนต่างจังหวัดอ่ะก็อยากไปอยู่เมืองกรุงซะงั้น
นี่พวกเธอ
หืม
ได้ยินว่าอยากมีชีวิตดีๆเหมือนฉันเหรอ ให้ฉันเป็นไลฟ์โค้ชให้ไหม อ้าว ไม่รู้จักเหรอ ก็พวกแนะนำเคล็ดลับการทำธุรกิจ สนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะ
สอนให้เป็นเหมือนฉันเลยดีไหมพวก inner outer แต่ว่าจะให้สอนฟรีๆมันก็
งั้นฉันให้ค่าเรียน5,000พอไหม
แต่ฉันไม่มีเงินสดอะสิ สิ้นเดือนแล้วด้วย งั้นเอาแหวนทองฉันไปแทนได้ไหม ราคาก็พอๆกันเลยนะ
นะ พวกฉันอยากเป็นแบบคุณหนูปีโป้อะ
ช่วยสอนผู้ฉันหน่อยนะ ฉันจะได้แต่งตัวสวยๆ แล้วก็ถือกระเป๋าแบรนด์เนมแบบคุณปีโป้แล้วอะ
นี่พวกแกไปหลงกลอะไรแบบนั้นได้ยังไงอะไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยหรอ เขาเชื่อถือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ พวกแกดันเอาเงินไปให้เขาซะแล้ว
ก็คุณปีโป้ไงใครๆเขาก็รู้จักกันแล้วแกเป็นไรอิจฉาเขาเหรอ
จริง แกเองก็เปิดได้แค่ร้านขายกาแฟเล็กๆ ไม่ได้รวยเท่าเขาได้อย่าไปว่าเขาอีก ไม่ต้องไปสนใจหรอก
อะไรวะ แค่ผู้หญิงคนเดียวก็จัดการไม่ได้
ขอโทษครับเฮีย ผมพยายามแล้ว
ก็พยายามไม่มากพอไง นี่แกรู้ไหม ว่ายายนั่นเอาเงินฉันไปเท่าไหร่
700,000ครับ
สายก็รายงานมาแล้วว่ามันอยู่ที่นั่น แต่แกก็เอาตัวมาไม่ได้ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อ ฉันจะเอาเงินเดือนแกมาใช้หนี้แทนมัน
ผมขอโทษนะครับเฮีย คราวนี้ผมจะพาตัวมาให้ได้เลยครับ
เออ รับผิดชอบคำพูดด้วย ออกไป
ครับ ฮัลโหล ว่า มันอยู่นี่จริงๆใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาแล้วจ้า เออนี่บางนาฉันได้ยินว่าแกไปสมัครเรียนกับคุณหนูปีโป้มาเหรอเป็นไงบ้างอะเล่าให้ฉันฟังบ้างสิเผื่อฉันจะเก็บเงินไปเรียนบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนอะไรเลยเห็นคุณปีโป้เขาบอกว่ากำลังจัดตารางการสอนกับคนที่มาลงเรียนอยู่อะ
อุ๊ยคราวนี้ฉันก็มีเวลาเก็บเงินไปเรียนนะสิ
แกรีบๆเก็บเงินนะ
ฉันก็เก็บอยู่แกฉันจะต้องไปเรียนกับคุณหนูปีโป้ให้ได้
ดีมากจะได้มาลงเรียนคลาสเดียวกับฉัน
เออเนาะเรียนด้วยกันเลย
ปีใหม่ปีโป้
นั่นแหละหลักสูตรของคุณปีโป้เขามีทั้งการลงทุนการเงินถ้าสนใจอ่ะสมัครได้เลยนะคุณปีโป้เขารับผ่อนอยู่
คุณหนูปีโป้ กับปีใหม่คนเดียวกันปะวะ
นี่นะคะไลฟ์สไตล์แบบปีโป้แบบที่ใครๆก็อยากจะเป็นบอกเลยค่ะไม่ยากเลยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ก่อนเนาะทำยังไงก็ได้ให้เราดูมีอันจะกินอย่างแรกเลยเราก็ต้อง
เลิกหลอกคนอื่นก่อน
อะไรอ่ะ
นี่ทุกคนรู้ตัวกันไหมว่าโดนยายนี่มันหลอกอ่ะ
ไอ้หนูนี่
แล้วเมื่อกี้หมายความว่าไงที่บอกว่าหลอกคนอื่นอะ
จริงๆแล้วมันชื่อปีใหม่ไม่ได้ชื่อคุณหนูปีโปงปีโป้อะไรหรอก ไฮโซเหรอ คนรวยเหรอ อยากใช้ชีวิต slow life อยู่ต่างจังหวัด ทุกคนรู้อะไรปะ มันหนีหนี้ ตอนอยู่กรุงเทพก็ใช้ชีวิตติดหรูกินดีอยู่ดีซื้อแต่ของแพงเป็นไงสุดท้ายก็ติดหนี้พวกฉัน พอไม่มีเงินจ่ายก็หนีมาอยู่ที่นี่แทน แสบนักนะแกเนี่ย ฉันตามหาตัวตั้งนานอุตส่าห์ปลอมตัวขนาดเนี่ย เสียเวลาว่ะเอาเงินเฮียมา
นั่นสิเอาทองฉันคืนมาด้วยเลยนะ
คือฉันไม่มีเงินแล้วอ่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะขอร้องแหละ
นี่ได้ไงอ่ะเงินตั้ง 5,000 ฉันไม่ยอมหรอกนะ
จริงฉันก็ไม่ยอม
ใช่เงินฉันด้วย
เอามาเลย
เอามาเลย อ้าวทำให้มันไวๆหน่อยเช็ดให้สะอาดด้วย
ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
เออปีใหม่วันนี้ขัดห้องน้ำหลังร้านด้วยนะเอาให้สะอาดล่ะ
ค่ะ โอ๊ย ชีวิตของปีใหม่